น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สวดสั้นๆก็พอ พระคาถาบทนี้ มีครบหมด เมตตามหานิยม คนรัก ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวกับหลวงปู่ดู หลวงตาม้าเคยเล่าไว้ ขอยกมาบางเรื่อง หลวงพ่อดูท่านเป็นพระที่ยิ้ม หน้าตาผ่องใส ท่านไม่เคยว่าใครเลยนะ เราเห็นก็ยังเข้าใจว่า ท่านเป็นพระอรหันต์ หลายๆคนก็เข้าใจว่า ท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ท่านบอกหลวงตาว่า ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ที่ท่านเป็นอย่างนี้ เพราะบารมีท่านเยอะ หลวงตาย้อนเล่าถึงสมัยฝึกอยู่กับหลวงปู่ดูว่า ตอนฝึกกับหลวงปู่ดู ท่านก็ให้พระมา เราก็เอาพระมานั่งกำ แล้วสวดไตรสรณคม สวดในใจ ใจก็อยู่ที่พระในมือและคำสวด อยู่อย่างนั้นแหละ หลวงปู่ดูท่านบอกว่า วิธีนี้เร็ว เรา 50 พระ 50% ไง หลวงปู่ดูท่านเคยกล่าวถึงครูบาอาจารย์ที่เด่นด้านคาถาอาคมท่านต่างๆ ให้หลวงตามาฟัง แต่ละท่านล้วนเก่งกาจชนิดที่เรียกว่าหาตัวจับได้ยาก หลวงตาม้าเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนเคยไปศึกษาตำราคาถาอาคมอยู่เหมือนกัน คาถาบางคาถายาวเป็นหน้าเลย หลวงปู่ดูท่านเคยพูดกับหลวงตาม้าได้ใจความว่า สวดสั้นๆก็พอ ไม่ต้องสวดยาวหรอก เช่น ไตรสรณคม จักรพรรดิ ไม่ต้องเรียนหรอกคาถาอาคมนะ มาเอาพระรัตนตรัยดีกว่า หลวงปู่ดูท่านเคยกล่าวได้ใจความว่า พระรัตนตรัยมีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมมีครบหมด หลวงตาม้าท่านเล่าต่อให้ฟังได้ใจความว่า สมัยนั้นมีเด็กคนหนึ่งเป็นนักศึกษา มักจะมีเรื่องประจำ ถูกเขาตีเขาต่อยประจำ หลวงปู่ดูให้มานั่งสมาธิภาวนาไตรสรณคม พอเห็นแสงปุ๊บ ท่านให้อธิษฐาน ขอเหนียวเหนียว หมายถึงฟันแทงไม่เข้า ทีนี้พอเด็กคนนั้นไปมีเรื่อง มันก็ไม่เป็นอะไรเลยนะ ได้ผลจริงๆ หลวงตาม้ากล่าว สมัยนั้นตอนหลวงปู่ดู่ท่านยังไม่ละสังขาร หลังออกพรรษา หลวงตาม้าก็มากราบลาหลวงปู่ที่กุฏิเพื่อออกธุดงค์ หลวงปู่ดู่ท่านได้เทศน์สอนหลวงตาในการเตรียมตัว จากนั้นหลวงปู่จึงมอบเงินให้หลวงตาไว้ 500 บาท รวมทั้งของใช้จำเป็นต่างๆ และได้หันไปหยิบรูปหล่อหลวงปู่ดู่เนื้อปูนมาให้หนึ่งองค์ แล้วบอกหลวงตาว่า เอ็งไปไหน ข้าไปด้วย หากสงสัยอะไรในการปฏิบัติ ให้แกถามเอาจากพระองค์นี้ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความเมตตา และความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันของหลวงปู่ดู่ที่มีต่อหลวงตาได้เป็นอย่างดี และยังแสดงให้เห็นถึงความเมตตาอันไม่มีประมาณของหลวงปู่ดู่ด้วย ครั้งหนึ่งเล่าถึงวิญญาณที่ติดภพภูมิ วิญญาณเร่ร่อน วิญญาณสัมภเวสี หลวงตาม้าท่านได้เมตตากล่าวให้ฟังได้ใจความว่า หลวงปู่ดู่ท่านเรียกพวกวิญญาณที่ติดภพภูมิ หรือวิญญาณเร่ร่อนพวกนี้ว่าขยะวิญญาณ หมายถึงพวกที่ไม่มีประโยชน์ ท่านสอนให้ช่วยเหลือพวกนี้ โดยเอาบุญของหลวงปู่ดู่ไปช่วยเหลือ บางทีพวกนี้ก็ส่งผลกระทบต่อมนุษย์เหมือนกัน อย่างตลาดสดนี่ เห็นไหมว่ามีคนทะเลาะกันเป็นประจำ วิญญาณอยู่เยอะไง ฆ่าทุกวัน ฆ่าสัตว์ทุกวัน พลังงานมันไม่ดี หลวงตาม้ากล่าว หลวงปู่ดู่ท่านเคยบอกลูกศิษย์ไว้ว่า เวลาไปไหนให้ส่งวิญญาณปรับภพภูมิ ถ้าเอ็งแผ่เองไม่ได้ ให้นึกถึงข้านี่ ข้าแผ่ให้เอ็งได้ เรื่องการแผ่บุญปรับภพภูมินี้ เมื่อเขาได้รับบุญไป ถ้าหากเขาเปลี่ยนไปอยู่ในภพภูมิที่ดี หรือมีกำลัง เขาก็จะต้องมาช่วยเหลือเราอย่างแน่นอน หลวงตาม้าท่านเคยกล่าวได้ใจความว่า คุยกับมนุษย์นี่มันลำบาก คุยกับวิญญาณง่ายกว่า เราสวดมนต์รักษาศีลให้เขาก็พอแล้ว ไปไหนเราก็มีเทวดาเป็นเพื่อน ไม่ต้องกลัวอะไร เผลอๆ ให้โชคให้ลาภเราเสียด้วย หลวงตาม้าท่านเล่าให้ฟังถึงหลักสูตรการปฏิบัติธรรมตามแนวของหลวงปู่ดู่ว่า การปฏิบัติธรรมแบบหลวงปู่ดู่นี่เป็นการปฏิบัติธรรมโดยไม่หวังผลตอบแทน อย่างถ้าเราไปแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของใครบางคนที่เดินผ่านเราไปนี่ เราจะไปบอกได้ไหมว่า เฮ้ย ข้าส่งวิญญาณให้เองนะ มันพูดไม่ได้ ขืนพูดไปดีไม่ดี มันจะมาไล่เตะเราด้วย หลวงตาม้าท่านเล่าให้ฟังว่า มันต้องมีความพอใจ อย่างหลวงตาเนี่ย พอใจที่จะศรัทธาหลวงปู่ดู่ ใครจะว่าอะไรก็ช่าง หลวงตาก็ยังเชื่อหลวงปู่ดู่ จากนั้นก็ต้องมีความเพียร เพียรสวด เพียรภาวนาไง จากนั้นก็ต้องมีใจจดจ่อ อย่างหลวงตาจดจ่ออยู่กับพลังงานของหลวงปู่ดู่อย่างเดียว แค่นี้แหละ ถ้าทำได้อย่างนี้ เอาพลังงานหลวงปู่ดู่ไปใช้ได้เลย อย่างเราเอาไปแผ่บุญปรับภพภูมิส่งวิญญาณได้อย่างสบายๆ อีกครั้งหนึ่ง หลวงตาม้าท่านเคยเล่าให้ฟังได้ใจความว่า จะจับภาพพระองค์ไหนก็ได้ พระจักรพรรดิก็ได้ หลวงปู่ทวดก็ได้ หลวงปู่ดู่ก็ได้ จับองค์ใดองค์หนึ่ง ก็ให้จับองค์นั้นไปเลย อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จับองค์ไหนก็ย้ำอยู่ที่องค์นั้นอย่างเดียว มันถึงจะดี หลวงตาม้าท่านยังกล่าวอีกว่า นึกถึงองค์ไหนก็ให้นึกถึงองค์นั้นไปเลย มันถึงจะเจ๋ง มีผู้หญิงท่านหนึ่งมากราบหลวงตาม้า มาบ่นให้ท่านฟังว่า หาโอกาสมากราบยาก อยากมากราบบ่อยๆ หลวงตาม้าท่านก็ให้โอวาทว่า ไม่ต้องมาที่ถ้ำหรอก ถ้าเคารพกัน นึกถึงกันจริงๆ อยู่ที่ไหน หลวงตาก็ไปได้ คำพูดนี้เป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสไปกราบหลวงตาได้เป็นอย่างดี ยังมีเรื่องราวกล่าวถึงหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ว่าท่านนั้นเป็นพระสุปฏิปันโนที่ท่านเอาใจใส่กับการสอนลูกศิษย์เป็นอย่างมาก มีคนเคยพูดเอาไว้ว่า พระสงฆ์เป็นผู้มีจิตวิญญาณของความเป็นครูบาอาจารย์สูง ถ้าพระท่านเป็นอาจารย์ของใคร พระท่านจะเคี่ยวกรำจนลูกศิษย์ผู้นั้นได้ดี ท่านจะไม่ปล่อยปละละเลยเด็ดขาด เขามาจากไกลๆ เป็นร้อยเป็นพันกิโล ถ้าไม่เจอข้า เขาจะผิดหวัง ผู้ที่มาหาข้านี้ล้วนแต่เคยสร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า ข้าก็จะนั่งคอยอยู่นี่แหละ คำพูดนี้แสดงถึงมหาเมตตาบารมีของหลวงปู่ดู่ที่มีต่อมหาชนอย่างมากมาย เกินกว่าจะกล่าวได้ ครั้งหนึ่งหลวงตาม้าท่านพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำได้ใจความว่าให้นึกถึงหลวงปู่ดูแล้วอธิษฐานบอกท่านว่าขอยกให้หลวงปู่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้หลวงปู่ช่วยดูแลทั้งทางโลกและทางธรรมและขอฝากดวงฝากชีวิตนี้ไว้กับหลวงปู่นับตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่พระนิพพานหลวงตาม้าท่านพูดต่อไปได้ใจความว่าอย่างที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านผูกพันกับสมเด็จองค์ประถมเป็นพิเศษก็เพราะท่านเคยอธิษฐานอย่างนี้กับสมเด็จองค์ประถมนี่แหละคราวนี้ถึงแม้สมเด็จองค์ปฐมท่านเข้านิพพานไป ท่านก็ยังมาดูแลหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ และท่านได้อธิบายถึงข้อดีของการถวายตัวกับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสุปฏิปันโนได้ใจความว่า ถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยสวยๆจะไม่ค่อยมีเพราะเราฝากดวงไว้กับหลวงปู่แล้ว การฝากดวงไว้กับหลวงปู่นี้มีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงตาม้าเป็นอย่างยิ่งเมื่อเราฝากตัวเป็นลูกหลานของท่านอย่างเต็มตัวแล้วเราก็ควรจะทำตัวให้สมกับเป็นลูกศิษย์ลูกหลานของพระมหาโพธิสัตว์บารมีเต็มที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการเบื้องหน้า ครั้งหนึ่งหลวงตาม้าท่านเคยพูดกับบรรดาลูกศิษย์ว่า กลับลงไปจากถ้ำแล้วอย่าไปทำให้เสียชื่อนะอย่าลืมว่าเทวดาเขารู้จักหลวงตาเยอะกลับลงไปแล้วสอนไปก็ให้ทำด้วยเจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวก็รู้ว่าใครทำหรือไม่ทำ หลวงตาม้าเมตตาย้ำว่ารักทุกคนไว้ใจบางคนไม่เกลียดใครเลยสักคนนี่คือสูตรของหลวงปู่ดู หลวงปู่ดูท่านได้สอนในเรื่องของการภาวนาไตรสรณคมไว้ว่า 1. การภาวนาไตรสรณคมคืออุบายในการทำความสงบใจอย่างหนึ่งที่หลวงปู่ดูแนะนำได้แก่การบริกรรมในใจว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ 2. การภาวนาไตรสรณคม ผู้ภาวนาไม่ต้องสนใจลมหายใจ ปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกเป็นไปตามธรรมชาติ เว้นแต่ตอนเริ่มต้นอาจหายใจเข้าออกลึกๆสัก 2-3 ครั้ง เพื่อช่วยปรับร่างกายให้ปลอดโปร่งและผ่อนคลาย 3. ขณะบริกรรมภาวนาต้องมีความจดจ่อไม่วอกแวก ส่งจิตแส่สายไปในเรื่องอื่นใด แต่การจดจ่อนี้ก็ต้องให้พอดี ไม่หนักหรือบีบบังคับมากเกินไป จนเกิดความเครียด และก็ไม่เบาไปจนนิวรณ์มีความฟุ้งซ่านและความง่วงเป็นต้น 4. อาศัยความตั้งใจบริกรรมจนกระทั่งจิตบริกรรมขึ้นมาเอง หากประคองเช่นนี้เรื่อยไป และทำด้วยใจที่มีฉันทะ กระทั่งจิตเริ่มสงบ ก็อยู่ในความสงบ เพื่อให้จิตมีกำลัง กระทั่งจิตเริ่มจะมีความคิด ก็ให้เปลี่ยนมาคิดพิจารณาความไม่เที่ยงของสังขารร่างกาย หรือพิจารณาความเป็นไปในชีวิต โดยให้อยู่ในกรอบความคิดความจริงของสภาวะแห่งอนิจจัง ทุกขังอนัตตา 5. การบริกรรมไตรสรณคม นอกจากบริกรรมในตอนนั่งหลับตาแล้ว จะบริกรรมในใจต่อไปในระหว่างวันก็ได้ ถือเป็นการประคองจิตไม่ให้แตกฟุ้งไปกับสิ่งภายนอกหรือที่มากระทบ อย่าบริกรรมตอนถ่ายหนักถ่ายเบา ตอนถ่ายหนักถ่ายเบา ให้เปลี่ยนไปใช้อุบายภาวนาอย่างอื่น เช่น กำหนดสติตามดูกาย หรือพิจารณาความเป็นปฏิกูลเป็นต้น เพราะขณะบริกรรมไตรสรณคม ท่านว่าเทวดาลงมารักษา 6. การบริกรรมไตรสรณคมไม่ใช่เป็นของตายตัว หลวงปู่ว่าถ้าใครคุ้นชินกับคำบริกรรมอื่นใด เช่น พุทโธ หรือสัมมาอรหัง ก็พึงใช้คำบริกรรมนั้นๆ เพราะการเปลี่ยนคำบริกรรมจากที่คุ้นชิน อาจยิ่งทำให้จิตสงบยาก 7. ขณะบริกรรมทำกรรมฐาน บางคนอาจมีความคิดผุดขึ้นมาในทางด่าว่าพระพุทธเจ้า หรือหลวงปู่ครูบาอาจารย์ จนจิตเศร้าหมอง อันนี้ก็ไม่ต้องวิตกมากไป หลวงปู่ท่านว่าเราไม่ได้เจตนาไม่เป็นไร ความคิดมันขึ้นมาของมันเอง จากเศษกรรมที่เราเคยปรามาสพระ เวลามันผุดขึ้นมาเราก็โยโทโส คือนึกขอขมาพระรัตนตรัย แก้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วก็อย่าไปสนใจมัน นานเข้าก็จะหายไปเอง ยิ่งไปสนใจเขา เขาเลยอยู่กับเรานาน นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ